ฝนลาฟ้าสั่งเหมันก็พลันมาเยือนสัญญาณตอกย้ำคำเตือนลมหนาวจะเข้ามาแทนเสียงนกกาเบาร้องเบาแผ่วลอยตาม
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกันทั้งเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวแท้เขียวปี เช่นเดิมนะครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามสัญญา <laughs> มีสัญญาอีกแล้วสัญญาเยอะเหลือเกินผมเป็นลมดีกว่า สัญญาว่าจะมาเล่านะครับมาเล่าเรื่อง ตัดแต่งตัดกิ่งไม้นะครับ ตัดกิ่งไม้ ฤดูไหนดีนะครับแล้วไม้ยืนต้นที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ต้องตัดเดือนไหนดีนะครับไม้ประดับที่เราต้องดูดอกเราต้องตัดช่วงไหนดีนี่คือหัวข้อในวันนี้นะครับ แล้วท้ายคลิปผมก็จะพาไปดูที่สวนผม ที่เป็น ไปชี้ให้เห็นว่าไอ้แบบนี้มันน่าจะตัดออกนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะพาไปดูอีกที่หนึ่งซึ่งไปดูที่ว่าเขาตัดแต่งกิ่งออกเยอะๆมันเป็นยังไงเป็นภาพเคลื่อนไหว ท้ายคลิปนะครับ คลิปทั้งหมดที่ผมถ่ายมานะครับก็เป็นที่สวนผมแล้วก็ที่ สุริยาแลนด์นะครับ สุริยาแลนด์คืออะไรสุริยาแลนด์ก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวกึ่งพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งที่นี่กำลังปรับปรุงนะครับก็จะมีปูกีตาร์ใหญ่กีตาร์ยักษ์นะครับแล้วก็มี ร้านกาแฟร้านอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ กีตาร์อลังการมีที่ชมวิวนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพ เป็นใหญ่ที่สุดในโลกเอางี้ดีกว่านะครับปูอลังการนะครับบางท่านอาจจะรู้จักนะครับ ผมก็อยู่ที่นี่นะครับกับพี่ต่อเป็นคนจัดสวน <laughs> เป็นคนสวน <laughs> ตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ย้ายต้นไม้กันนะครับย้ายไปย้ายมานะครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดบริการแล้ว พี่น้องก็มาเที่ยวมาท่องเที่ยวได้นะครับก็มาดูดอกไม้ดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็สวยงามขนาดไหนนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับเข้าฟรีนะครับไม่เก็บบัตรไม่เสียตังค์นะครับแล้วก็ คลิปที่ผมถ่ายเนี่ยก็ถ่ายอยู่ที่สุริยาแลนด์ส่วนหนึ่งนะครับที่ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ไม่ได้ สุริยาแลนด์ไม่ใช่ว่าเป็นสวนป่านะครับ <laughs> บางท่านนึกว่าเป็นสวนป่าไม่ใช่นะครับก็คือจะมีต้นไม้เยอะพอสมควรแต่ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไม้ย้ายไปย้ายมาก็อาจจะ บางนิดนึงนะครับแต่ก็ให้มันเข้าที่เข้าทางก็สวยงามกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวพี่น้องถ้าเปิดแล้วก็ เดี๋ยวผมบอกกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมมีอภิสิทธิ์พิเศษเป็นคนสวนเนี่ยเป็นผู้จัดการนี่เป็นผู้จัดการสวนกับพี่ต่อสองคนเนี่ย ทุกวันอยู่ที่นี่นะครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันมีเกียรติของท่าน มาฟังเรื่องการตัดกิ่งไม้นี่ การตัดกิ่งไม้นี่มันต้องมีเรื่องเล่าอีกนะพี่น้อง <laughs> พี่น้องอย่าเพิ่งบิบหมุนคลื่นหนีนะครับมีความสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับ มันต้องตัดเดือนไหนปีไหนมันต้องตัดช่วงเวลาเท่าไหร่ กี่โมงกี่นาฬิกานะครับต้องจุดธูปก่อนหรือเปล่า ตามผมมาเลยนะครับ ถ้าพี่น้องจะตัดกิ่งไม้นะครับที่เป็นไม้ที่ต้องใช้เนื้อไม้อย่างพวกต้นพยุง ต้นสัก ต้นตะเคียน ต้นยางนาต้นอะไรอีกที่เราต้องใช้เนื้อไม้ต้นกระพี้เขาควายต้นสาธร ต้นมะค่าเนี่ยพวกนี้ ต้นประดู่อย่างเงี้ยนะครับ วิธีการที่พี่น้องจะตัดแต่งกิ่งนะครับ พี่น้องตัดเดือนไหนรู้ไหมพี่น้องจะต้องตัดฤดู หนาวจะเข้าฤดูหนาว ก็ประมาณ จะเข้าฤดูหนาวประมาณพฤศจิกายนขึ้นไป ถึงเมษา ฤดูที่จะตัดแต่งกิ่งนะครับสำหรับไม้ที่เป็นไม้ที่เราจะใช้เนื้อไม้นะครับเพราะอะไร เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ย ไม้เหล่านี้เนี่ยมันจะจำศีลพี่น้องเข้าใจคำว่าจำศีลนะก็คือมันจะไม่ปรุงอาหารมันจะไม่กินอาหารแล้วไม่ค่อยกินแล้วนะครับ ไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นไม้เนื้อแข็งเหล่านี้ สังเกตจากตรงไหนสังเกตจากมันจะเริ่มทิ้งใบ นะครับ พวกต้นสักต้นพยุงต้น ตะแบกต้น อะไรอ่ะ <laughs> แบบต้นไม้ในหัวเยอะจัดลืมหมดเลยนะครับคือไม้เหล่านี้นะครับพอถึงหน้าแล้งมันจะทิ้งใบมันไม่ปรุงอาหาร เราสามารถตัดแต่งกิ่งมันได้เลยไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ พี่น้องอาจจะมีข้อสงสัยถามว่าทำไมส่วนมากเขาก็จะตัดแต่งกิ่งกันหน้าฝนทั้งนั้น ก็ใช่ก็เขาไม่รู้กันนะครับ คือหน้าฝนพี่น้องรู้ไหมว่าคือมันรกไงหน้าฝนใบมันขึ้นแล้วมันเยอะแล้วเขาชอบตัดแต่งกิ่งกันหน้าฝนแต่ความเป็นจริงนะครับมันต้องตัดแต่งกิ่งฤดูหนาวถึงฤดูแล้งนะครับเพราะว่ามันไม่มีผลกระทบกับต้นไม้ นะครับในการเจริญเติบโต หน้าฝนน่ะห้ามไปตัดเพราะอะไรเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยต้นไม้เหล่านี้เนี่ยมันจะต้องปรุงอาหารมันจะต้องมีใบมีกิ่งนะครับแดดส่องมันจะปรุงอาหารมันจะทำงาน ระบบรากระบบดูดปุ๋ยระบบอะไรมันจะทำงานในช่วงฤดูฝน ต้นไม้มันก็จะเจริญเติบโตลงแก่นอ้วนขึ้นนะครับ คือเหมือนมันกินอาหารช่วงหน้าฝนน่ะถ้าพี่น้องไปตัดใบตัดกิ่งมันออกช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็เหมือนไปตัดปากมันอ่ะเอางี้ดีกว่า คือปากมันอ่ะสมมุติว่ามันมีกิ่งเยอะๆมีใบเยอะๆเนี่ยก็เหมือนมันมีปากเยอะๆที่มันจะกินอาหารกินปุ๋ยกินอากาศกินแสงแดด แล้วส่งไปที่ระบบรากนะครับพี่น้องไปตัดมันออกช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็ต้นมันก็ไม่อ้วนนะครับมันปากมันเหลือนิดเดียวอ่ะเหลือสมมติว่ามันมีร้อยปากอย่างเงี้ยมีใบร้อยใบมีกิ่งร้อยกิ่งอย่างเงี้ยพี่น้องไปตัดให้มันเหลือกิ่งเดียวใบเดียวเงี้ย แล้วมันจะปรุงอาหารยังไงแล้วต้นไม้มันเจริญเติบโตได้ยังไงมันก็ไม่เจริญเติบโตนะครับ เอาคิดง่ายๆเหมือนการใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าพี่น้องคนไหน <laughs> ที่ใส่ปุ๋ย หน้าฝนนะถูกต้องมีใครที่ใส่ปุ๋ยหน้าแล้งบ้างเดือนเมษาสงกรานต์ร้อนๆต้นไม้ใบร่วงเกลี้ยงแล้วเอาปุ๋ยไปใส่ โคนต้นนะครับไม่มีก็เหมือนเรากินอาหารเราก็ต้องกิน ตอนกลางวันใช่ไหมเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ไปกินแบบดึกๆอย่างเงี้ยมันก็ผิดปกตินะครับตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นไปกินอย่างเงี้ย ร่างกายมันก็ผิดปกตินะครับส่วนมากพี่น้องสังเกตไหม คนที่กินอาหารผิดเวลาส่วนมากจะเป็นโรคเป็นพวกมะเร็ง สังเกตง่ายๆนะครับเพราะว่ามันผิดปกติมันไม่ใช่เวลาที่ร่างกายเรามันจะย่อยอาหารเวลาตีหนึ่งตีสองนะครับมันเป็นเวลาพักผ่อนนะครับต้นไม้ก็เช่นกันนะครับหน้าหนาวมันเป็นเวลาที่มันจำศีลนะครับ ท่านบอกว่าพี่ผมไม่ค่อยมีเวลา โอ้โหหน้าฝนมันรกเหลือเกินที่สวนนะครับไม่รู้อะไรต่ออะไรกลัวงูกลัวอะไรนะครับก็ต้องมีความจำเป็นต้องตัดหน้าฝนก็ได้เหมือนกันนะครับตัดหน้าฝนแต่ว่าข้อเสียมันก็คือ1หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกก็แล้วกัน <laughs> จะได้ไปไหนไหมเนี่ย ก็เหมือนพี่น้องเลี้ยงบอนไซเอาเงี้ยเห็นเขาเลี้ยงบอนไซไหม ถ้าบอนไซอ่ะถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งมันอ่ะ เราใส่กระถางไว้ใบมันก็จะเยอะต้นมันก็จะโตมันก็จะไม่ใช่บอนไซมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นรากมันก็จะดันกระถางแตกนะครับคนที่เลี้ยงบอนไซหรือว่าทำพวกไม้แคระต่างๆเขาถึงตัดใบมันตัดแต่งใบมันให้มันเล็กๆตัดแต่งกิ่งมันอยู่ตลอดเวลาดัดมันอยู่ตลอดเวลาเพื่อควบคุม ควบคุมไม่ให้มันต้นอ้วน แต่เราปลูกไม้ไว้ขายไว้ใช้เนื้อไม้เราจะไปควบคุมมันทำไมเรายิ่งให้มันอ้วนมันยิ่งดีพี่น้องจำไว้ว่าต้นไม้นะรากมันไปถึงไหนนะครับใบมันไปถึงไหนรากมันไปถึงนั่นนะครับยกเว้นต้นไทรนะครับ สมมุติว่ารากมันไป5เมตรนะครับใบมันไป5เมตร <laughs> รากมันก็แผ่ไป5เมตรเหมือนกันนะครับสัญชาตญาณถ้าเราตัดยอดมันเหลือเมตรหนึ่งรากมันก็จะไม่ค่อยไปไกลมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ายิ่งเราจำกัดพื้นที่ในการปลูกจำกัดต้นมันจำกัดใบมันมันยิ่งต้นเล็กนะครับพี่น้องลองเอาไม้แคะน่ะเอาไปลงดินดูสิไอ้ที่เขาเลี้ยงแคะเอาไปลงดินดูสิมันจะโตไหม มันมีพื้นที่มันมีกิ่งมีใบเยอะๆมันก็โตนะครับ ก็คิดง่ายๆดูแค่ไม้แคะกับไม้บอนไซในกระถางแค่นั้นเองนะครับว่าต้นไม้จะโตไม่โตนะครับ ว่าเทคนิคการตัดถ้าตัดยิ่งตัดเยอะนะครับมันก็ยิ่งไม่มีอะไรที่ปรุงอาหารต้นมันก็เล็กเหมือนการปลูกไม้ถี่ไม้ห่าง <laughs> เขาเรื่องไม้ถี่ไม้ห่างอีกแล้วนะครับ ก็คือถ้าพี่น้องปลูกต้นไม้ถี่ๆใช่ไหม ถี่ๆเนี่ยก็คือ รากมันอะรากสมมติว่าปลูก2เมตรคูณ2เมตรหรือว่าเมตรคูณเมตรเนี่ย รากมันก็จะชนกันพี่น้องเข้าใจไหมก็คือใบมันไปถึงไหนรากมันไปถึงนั่นใช่ไหม คือใบมันก็จะชนกันแล้วก็รากมันก็จะชนกันด้วยใบข้างบนมันนะกิ่งมันก็จะชนกันมันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยแหลมแหลมขึ้นไปต้นเล็กต้นแหลมสูงอย่างเดียวไม่อ้วน เพราะว่าใบมันแผ่ไม่ได้รับแสงแดดไม่ได้แล้วก็รากมันอ่ะมันเดินไปไหนไม่ได้เพราะเราปลูกทีต้นไม้มันเลยไม่อ้วนมันหาอาหารไม่ได้มันแย่งอาหารกัน รากมันชนกันผมถึงบอกว่าเวลาพี่น้องปลูกต้นไม้ต้องปลูกห่างๆต้องปลูก4คูณ6เมตร5คูณ5เมตร6คูณ6เมตร8คูณ10เมตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ยกเว้นพี่น้องจะไม่ขายเนื้อไม้ ปลูกทิ้งเหมือนผมปลูกเนี่ยบางส่วนผมก็ปลูกทิ้ง อย่างเงี้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราจะขายเนื้อไม้ ในส่วนที่เราแยกที่จะขายเนื้อไม้ เราต้องปลูกห่างๆนะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้รากมันชนกันใบมันชนกันนี่มันมีผล แล้วพวกผลไม้ล่ะ พวกผลไม้ พี่น้องสังเกตไหมถ้าใครปลูกผลไม้ถี่ๆเนี่ยจะได้ผลผลิตน้อย อย่างปลูกมะม่วงเนี่ยลองปลูกไปสิเมตรคูณเมตรเนี่ยให้มันชนกันเลยนะ กิ่งมันน้อยลูกมันก็ออกน้อย ลองปลูกทุเรียนเมตรคูณเมตรสิ กิ่งมันออกไปไหนไม่ได้ รากมันก็ชนกันก็ได้ผลผลิตน้อย ชาวสวนรู้ดีผมว่าชาวสวนเขารู้ดีเขาต้องปลูกให้มันห่างๆไว้นะครับเพราะจะได้ผลผลิตเยอะกิ่งมันเยอะลูกก็ติดเยอะนะครับแต่การตัดแต่งกิ่งผลไม้ผมจะไม่เล่าในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมว่าพี่น้องชำนาญอยู่แล้วคนที่ทำสวนทำการเกษตรมันจะไม่เหมือนไม้ประดับแล้วก็ไม่เหมือนไม้ยืนต้นที่ขายเนื้อไม้พวกไม้ผลนะ เพราะว่าเวลาติดผลผลิตเขาก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ เทคนิคต่อมา <laughs> พี่น้องเอาเท้าก่ายหน้าผากแล้วแม่ แค่จะตัดกิ่งไม้นี่ทำไมมันยุ่งยากมีเทคนิคมีเวลาตัดเหมือนกันนะครับ โอ้ยพี่น้องรู้ไหมว่าคนที่เขาตัดไม้ฟืนส่งลงไม้ฟืนนะผมรู้จักเขานะผมถามเขาว่า ไปตัดไม้เนี่ยเจอผีเจออะไรบ้างไหม <laughs> ต้องทำพิธีไหมเขาบอกอุ้ยต้องทำ นะครับบางทีเขาตัดต้นตะเคียนต้นอะไรเงี้ยเขาต้อง จุดธูป น้ำแดงพวงมาลัยไหว้ต้องขอขมาขออะไรนะครับเป็นความเชื่อของคนไทย เขาบอกวันหนึ่งเขาไปตัดเขาไม่ได้ขอขมาเขาตัด เลื่อยโซ่เขาอะโซ่เลื่อยอะ ขาด2ท่อนเลยเขาบอกเส้นหนึ่งก็หลายพันเขาบอก พอตัดเสร็จแล้วไม้แตกเปี้ยออกมาเป็น2 ซี่ ขนลุกสู้เขาบอกโอ้ยต้องยกมือไหว้กันใหญ่เลยนะครับ ก็มีไอ้นี่นะครับเขาก็ต้องมี เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของคนไทยก็ต้องมีบ้างแต่เราไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเราไม่ต้องขนาดนั้น อันดับต่อมา แวะข้างทางอีกแล้ว ถ้าพี่น้องจะตัดต้นไม้นะครับ ที่มันเป็นไม้ดอก ออกดอกหน้าแล้งกับหน้าฝน มันจะมีต้นอะไรที่ออกหน้าแล้ง พี่น้องลองนึกดูเช่น ต้นคูนที่เห็นประจำที่เรารู้จักทั่วไปต้นคูนต้นตะแบกต้นอะไรอีกต้นสะเหลาที่ออกดอกหน้าแล้งใช่ไหมต้นจานต้นทองกวาวนี่แหละแล้วก็ต้นอะไรอีกอะ ต้นสีตรังเนี่ยออกดอกหน้าแล้ง หน้าแล้งแล้วดอกสวยนะครับประมาณนี้นะครับที่ออกดอกหน้าแล้ง ถ้าพี่น้องจะตัดแต่งกิ่ง ต้องตัดก่อน6 เดือน พี่น้องเข้าใจไหม สมมุติว่ามันออกเดือนเมษาใช่ไหมพี่น้องก็นับไปเลยพี่น้องจะต้องตัดแต่งกิ่ง เดือนนี้แหละเดือนตุลานี่แหละนี่พอดีเลย เดือนนี้แหละที่ผมตัดอยู่เนี่ยตอนเนี้ยผมตัดทองกวาวตัดสีตรังตัด ตะแบก แล้วก็อะไรอีกต้นหนึ่งที่ผมตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้มันออกดอกหน้าแล้งพอดีเดี๋ยวมันจะแตกใบใช้เวลา6 เดือน แล้วก็ต้น อะไรอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวมองดูก่อนนะครับต้นคูนกัลประพฤกษ์เนี่ยผมตัดตอนนี้ผมตัดอยู่ นะครับอยู่ที่บ้านนี่แหละเพื่อที่จะให้มันออกดอกช่วงเดือนเมษาพอดีนะครับ เมษาพฤษภานี่แหละนะครับประมาณมีนาเมษานี่แหละมันก็จะออกดอกนะครับ ก็คือ6เดือนเพราะอะไรต้อง6เดือนเพราะว่ามันจะได้แตกใบแล้วก็มีกิ่งก้านที่มันจะออกดอกนะครับ คือพี่น้องต้องย้อนถ้าเป็น ต้นไม้ที่ออกดอกเดือนพฤษภาหน้าฝนใช่ไหมก็มีต้นอะไรบ้างอะเดือนพฤษภา ที่ผมเห็นโดดเด่นที่สุดก็คือต้นหางนกยูงเอางี้ดีกว่าต้นหางนกยูงสีแดงนะครับ พี่น้องก็ตัดเดือนไหนเดือน ตุลาเดือนพฤศจิกาก็ตัดแต่งกิ่งได้เลยเนี่ยเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภาเดือนที่7มันก็ออกดอกพอดี ต้นหางนกยูงต้นชัยพฤกษ์เนี่ยที่ออกเดือนพฤษภาเนี่ย เดือนพฤศจิกานี่ตัดแต่งกิ่งได้เลยนะครับ ถ้าเราไปตัดตอนเดือนมกราได้ไหม ได้เหมือนกันแต่มันจะแตกใบทันหรือเปล่ามันไม่ทันนะครับบางที มันจะเข้าแล้งแล้วถ้าไปตัดเดือนตอนนั้นนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยตัดช่วงนี้แหละมันกำลังแบบ มันมีฝนอยู่ เขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับมันก็มีความชุ่มชื้นมีอะไรอยู่แล้วก็ฝนมันก็ไม่แรงมากมันไม่ทำให้ต้นไม้ที่จะขึ้นราหรือว่ากิ่งเน่านะครับก็คือตัดได้เลย แล้วพวกพยุงล่ะพยุงใช่ไหมพยุงมันออกดอกเดือนไหนนะเดี๋ยวผมนับก่อน พยุงมันออกดอกเดือนกันยาพฤษภามิถุนากรกฎามันออกประมาณกรกฎานี่แหละกรกฎาสิงหากันยานี่แหละประมาณนี้แหละต้นพยุงต้นสัก สักนี่ออกพฤษภา ก็ย่นระยะเวลาอีก6เดือนพี่น้องก็ตัดประมาณ4กาธันวาประมาณธันวาก็ตัดได้นะครับ พฤศจิกาพฤศจิกาเนี่ยตัดได้แล้วพฤศจิกาธันวาเนี่ยตัดได้พอดีเลยลูกพยุงอ่ะแก่พอดี <laughs> ลูกพยุงอ่ะแก่เอาเม็ดไปปลูกพอดีนะครับพยุงกับต้นสักนี่เม็ดแก่พอดีพฤศจิกาธันวานี่เม็ดเริ่มแก่ก็ตัดแต่งกิ่งได้เลยเก็บเม็ดมันก่อนแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวหน้าฝนมันก็แตกดอก นะครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆก็คือ ไม่เรียกเทคนิคจำเอาก็ได้จำเอาก็ได้พี่น้องก็ดูปฏิทินเอาก็ได้ก่อน6เดือนน่ะถ้าจะให้ไม้มันออกดอกไม้ที่เราปลูกนะครับเราก็ตัดเลยก่อน6เดือน สมมุติออกหน้าแล้งก็นับย้อนมาถ้าจะให้ออกเดือนพฤษภา ไม้บางชนิดออกเดือนพฤษภาก็นับย้อนมา6เดือนเช่นเดียวกันแล้วก็ตัดมันก็จะออกดอกช่วงนั้นพอดีนะครับผมเกือบลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องตัดแต่งกิ่งนะครับคือมันจะตัดเล็กน้อย กับตัดอย่างเยอะอย่างหนัก แต่ส่วนมากผมว่าพี่น้องคงไม่ตัดอย่างหนักหรอก ตัดเล็กน้อยกับตัดอย่างหนักหมายความว่ายังไงคือตัดเล็กน้อยก็คือตัดแต่งกิ่งธรรมดาไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ แต่ถ้าตัดอย่างหนักเนี่ยก็คือตัดครึ่งต้นอะไรเงี้ย ตัดแบบ ตัดเยอะอ่ะ แต่ถ้าพี่น้องตัดเยอะขนาดนั้นนะครับมีกรณีพิเศษอีกนะครับ พี่น้องจะต้องทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้ขายเนื้อด้วย พี่น้องจะต้องตัดหน้าฝนนะครับสมมุติว่าพี่น้องตัดครึ่งต้นอย่างเงี้ยนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะแตกขึ้นมาพอตัดแล้วต้องเอาปูนแดงทานะครับไม่ให้มันเป็นเชื้อราหน้าฝนมันถึงจะลดการคลายน้ำถ้าเราตัดครึ่งต้นนะแต่ผมว่าส่วนมากพี่น้องไม่ ตัดต้นไม้ไม่ได้ตัดครึ่งต้นกันหรอกน้อยคนจะตัด นะครับเพราะว่า ยกเว้น มันติดบ้านจริงๆมันดันบ้านมันจะทับบ้านจริงๆถึงจะตัดนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยส่วนน้อยนะครับ แล้วไม้ประดับที่มันออกดอกทั้งปีอย่างพวกกาหลงพวก ทองอุไร พวกอะไรอีกที่ออกดอกทั้งปีออกดอกบ่อยๆพวกต้นพุทธอะไรอย่างเงี้ยนะครับพุทธน้ำบุตรพุทธต่างๆนะครับที่มันออกดอกทั้งปีพุทธพิชยา แล้วมีอะไรที่มันออกดอกทั้งปี แต่ไม่ใช่ออกดอกติดๆนะครับพวกต้นโมกอะไรเงี้ย คือมันอาจจะเว้นเดือนหนึ่ง2 เดือนออกดอกครั้งหนึ่งตัดแต่งกิ่งตอนไหนอันนั้นแล้วแต่สะดวกเลยนะครับคือดอกมันโรยแล้วพี่น้องจะตัดแต่งกิ่งก็ได้นะครับ คืออันนั้นตัดได้เลยนะครับถ้าที่ออกดอกทั้งปีนะ แล้วแต่ความสะดวกก็แล้วกัน เพราะว่า เราไม่ได้ขายเนื้อไม้อยู่แล้วเราดูดอกมันอย่างเดียวถ้าดอกมันโรยแล้วยิ่งตัดแต่งกิ่งมันบางทีต้นไม้บางชนิดมันไม่ออกดอกซ้ำที่เดิมนะครับ มันไม่ออกดอกซ้ำที่เดิมเราต้องตัดขั้วเก่าทิ้งนะครับมันก็เหมือนพวกผลไม้แหละ พวกผลไม้เขาก็ ถึงเวลาออกลูกเสร็จนะครับเขาก็ตัดแต่งกิ่งนะครับแต่เขามีเทคนิคของเขาพวกสวนผลไม้เขารู้วิธีการคือต้องตัดแต่งกิ่งให้แดดส่องถึงไม่ให้เป็นโรคไม่ให้เป็นเชื้อรากิ่งไหนเน่าเอาออกอะไรเงี้ยเขามีวิธีการของเขามันก็คล้ายๆกับพวกไม้ประดับที่ออกดอกทั้งปีนะครับ มีพี่น้องสงสัยถามตลอดเลยนะครับว่าต้นพยุงทำไมมันโค้งไปโค้งมาทำไมกิ่งมันเยอะ ทำไมกิ่งมันเยอะมันต้องตัดแต่งกิ่งไม้กิ่งมันลากดินนะครับ คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับต้นที่ว่าตัดแต่งกิ่งคือตัดได้ตัดตามสมควรนะครับพี่น้องอย่าไปตัดเยอะทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นเอาอย่างนี้ ถ้าคนเราอ่ะถ้ามีขาเดียวใช่ไหม ถ้าพี่น้องมีสมมติว่าพี่น้องมีขาเดียว ขาพี่น้องจะใหญ่ไหมขาหนึ่งขาอีกขาหนึ่งอ่ะขาหนึ่งอ่ะพี่น้องไม่มีขาด้วนหรือว่าขาลีบอย่างเงี้ยพี่น้องใช้ขาขาเดียวพี่น้องจะขาพี่น้องจะอ้วนไหม มันอ้วนนะครับ ก็คือถ้าต้นพยุงอ่ะมันมีใบข้างบนเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้ต้นมันอ้วนโดยอัตโนมัติเพื่อที่จะรับใบข้างบนมัน เขาเรียกว่ามันเป็นสัญชาตญาณของต้นไม้ ที่มันไม่ต้องการให้ต้นมันล้มนะครับเดี๋ยวมันจะทำต้นมันอ้วนเองแต่ถ้าพี่น้องไปตัดใบออกหมดนะครับใบออกจนเกลี้ยงให้มันแหลมนะครับ พอถึงเวลามันมีใบเยอะๆแล้วมันก็โค้งลงมาเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูนะครับคือเราตัดออกพอสมควรให้มันทรงตัวให้มันอยู่ได้นะครับไม่ใช่ว่าตัดใบมันออกเกลี้ยงแล้วมันก็ไปขึ้นอยู่ตรง ข้างบนอ่ะตรงเป็นกระจุกอยู่อ่ะเหมือนคนหัวโตอ่ะนะครับคือต้องให้มันสมดุลอ่ะเขาเรียกว่าสมดุลอ่ะต้องให้ปีกมันสมดุลเดี๋ยวมัน คือต้นไม้น่ะเดี๋ยวมันพยุงตัวมันเองมันเขาเรียกต้นพยุงอ่ะเดี๋ยวมันพยุงตัวมันเองเอางี้ดีกว่าผมปลูกอ่ะ ต้นไม้ต่างๆอ่ะผมไม่ได้ใช้ไม้ค้ำมันเลยเอางี้ดีกว่า ที่สวนผมอ่ะ เดี๋ยวมันดูแลตัวมันเองโดยอัตโนมัติสัญชาตญาณมันไม่ใช่ไม้เลื้อยเอางี้ดีกว่า พยุงมันไม่ใช่ไม้เลื้อยมันคงไม่เลื้อยไปกับพื้นหรอกถ้าพี่น้องไปยุ่งกับมันอ่ะมันจะเลื้อย <laughs> มันไม่เลื้อยนะครับผมปล่อยตามธรรมชาติเดี๋ยวมันก็ตั้งตัวของมันขึ้นมาเองเพียงแต่ว่าถ้ามันมี2ต้นนะครับเราก็ตัดให้มันเหลือสักต้นหนึ่งเพื่อที่จะให้ต้นที่เหลือต้นเดียวมันแข็งแรงมันอ้วนก็พอนะครับแต่ถ้าพวกง่ามพวกอะไรไม่ต้องไปยุ่งมันเดี๋ยวมันดูแลตัวมันเองนะครับ ต้นไม้เนี่ยมันจะมี ต้นพยุงเนี่ยมันเป็นไม้ที่มีกิ่งเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเวลาต้นมันอ้วนๆอายุเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวกิ่งข้างบนมันจะดูแลตัวมันเองมันจะลดรีบลงเองนะครับแต่ถ้าเป็นพวกต้นสักต้นยางนาอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันทิ้งกิ่งอัตโนมัติพี่น้องไม่ต้องไปยุ่งกับมันเยอะนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเดี๋ยวมันคือ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตัดแต่งกิ่งว่าทำไมพอเราตัดแล้วมันก็แตกออกมาใหม่แตกออกมาใหม่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สวัสดีครับพี่น้องผมพามาดูต้นพยุงประหลาด <laughs> พยุงที่เป็นไม้เลื้อยนะฮะไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับ พี่น้องเห็นไหมเนี่ยต้นมันไม่ใหญ่มากคือเขาตัดกิ่งมันออกเยอะมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ คือผมเคยตัดเอางี้ดีกว่าผมปลูกพยุงอะผมเคยทำแบบเนี้ย มันเสียไปเลยอะนะครับ คือเราปล่อยตามธรรมชาติอย่าไปตัดมันคือสัญชาตญาณของพยุงนะครับหรือว่าต้นไม้ทุกชนิด พอมันไม่มีใบมันจะต้องแตกใบแล้วมันก็จะแตกใบอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันตั้งสมดุลกัน สังเกตง่ายๆเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เนี่ย พี่น้องดูทุกต้นเข้าไปตัดคืออย่างนี้มันต้องเอาไม้ค้ำทุกต้นเลยเนี่ย ถ้าเราปลูก100ต้นเราก็เป็นลมพอดีตัดไม้ค้ำเป็น100ต้นวุ่นวายไปหมดนะครับปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของมันเนี่ย ถ้าไม่ปล่อยมันไปตัดแต่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คือตัดแค่ไม่ให้มันลุ่มล่ามแค่นั้นเองนิดเดียวนะครับตอนที่มันต้นเล็กๆไม่ให้มันจมดินแค่นั้นเองเนี่ยพอเราตัดแล้วมันจะแตกขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะแตกใบมันจะแตกฝั่งนี้พี่น้องเห็นไหมเพื่อที่จะให้ต้นมันเอียงมาฝั่งนี้ไงเพราะเราไปตัดมัน คือมันจะสร้างความสมดุลให้มันตั้งตรงโดยอัตโนมัติ แต่เราไป <laughs> ทุกคนน่ะผมสังเกตดูไปตัดกันอยู่นั่นเลย เนี่ย แล้วมันก็จะล้มไปฝั่งนู้นเดี๋ยวมันจะแตกมันก็จะแตกเขาเรียกว่ามันจะแตกกิ่ง อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นง่ามเพื่อที่จะให้มันสมดุลกันเนี่ยมันจะแตกออกมาพี่น้องเห็นไหม มันจะดึงน้ำหนักมันให้ต้นตรงไง เราก็ไปตัดมันออกอีกมันดึง เหมือนแขนขาดข้างหนึ่งใช่ไหมคนมันก็จะ เอียงเหมือนยางแบนข้างหนึ่งอะนะ พอมันเติมลมเองอัตโนมัติแล้วเราก็ไปตัดมันออกอีกมันก็เอียงอีกนะครับมันก็เป็นเนี่ยพยุงเลื้อยอย่างเงี้ย <laughs> พยุงทรงเลื้อยนะครับผมเคยทำผมถึงมาเล่าพี่น้องฟังไม่ต้องไปตัดมันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันแตกอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้ต้นมันสมดุล อย่างเงี้ยต้องตัดไอ้โค้งๆนี่ทิ้งเลย นะครับเนี่ยต้นสักเหมือนกัน สังเกตว่าต้นไหนที่เราไปตัดมันบ่อยๆอ่ะเลาะใบมันอ่ะเพื่อที่ให้ต้นมันตรงอ่ะ มันจะโค้ง แต่ต้นไหนที่เราไม่ไปเลาะมันอ่ะมันไม่โค้งผมบอกพี่น้องเลย มันไม่โค้ง เนี่ยเห็นไหม พอเราไปตัดมันมากมันก็จะแตกกิ่งออกมาฝั่งนี้เพื่อที่จะดึงต้นให้ตรงไง นะครับพี่น้อง ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ไม่ต้องไปตัดเยอะ อ้าวสวัสดีครับดูผมให้มาดูปุ่มพยุงนะครับ มีพี่น้องถามว่าถ้าแมงกินพยุงแล้วมันจะหักต้องไปกำจัดยังไงต้องเอายาใส่ไงไม่ต้องทำอะไรนะครับ คือมีเป็นความโชคดีที่พยุงมีปุ่มแบบนี้ปุ่มมันราคาแพงแล้วพยุงมันจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาเป็นลายสวยมากตรงนี้ต้นนี้จะได้ราคาแพงกว่าทุกต้นนะครับ มันไม่หักนะครับถ้าพี่น้องกลัวมันหักก็ตัดใบมันออกนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลเรื่อง แมงเจาะแบบนี้นะครับ อันนี้ผม อยู่ที่สวนผมนะครับผมเดินเข้ามาในสวน มาถ่ายพี่น้องดูนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับคือต้นไม้บางชนิดเนี่ยเราต้องปล่อยมันนะครับ เดี๋ยวมันดูแลตัวมันเองถ้าเกิดแมงมันเจาะ มันจะล้ม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่มันคงไม่ล้มทั้งสวนไม่กินทั้งสวน <laughs> นะครับต้องปล่อยมันตามธรรมชาติถ้าเราจะแก้ไขก็ได้นะครับอย่างต้นพยุงเมื่อกี้อันนี้ผมพาเดินมาเรื่อยๆต้น บุญนาคต้นลำดวนนะครับ ถ้าเราจะแก้เราก็เอาพลดานที่ว่าเป็นสีม่วงๆไปหยอดโคนมันนะครับแมงมันก็จะตายแต่ผมไม่เคยหยอดเพราะว่าปล่อยตามธรรมชาตินะครับ สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้ากำลังตัดแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยต้นคูนต้นมะม่วงต้นอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมตัดแต่งกิ่งอยู่ที่สุริยาแลนด์อยู่กับพี่ต่อนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายลายไม้ให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ นี่ตัดแต่งต้นตาลต้นตาลนี่ผมปลูกเองนะครับ ผมเคยทำคลิปพี่น้องเชื่อไหม <laughs> ได้กินลูกแล้วนะครับ พอดีมันบังวิวก็เลยตัดใบมันออก นี่กำลังตัดต้นจานนะครับ ต้นจานหรือทองกาวปลูกติดบ้านเกินไปนะครับ มันจะล้มทับบ้าน เดี๋ยวมันก็แตกใหม่นะครับ ตัดยอดมันออก แต่ต้นใหญ่มากนะครับ ต้องระวังต้องช่วยกันหลายคน เอารถดึงด้วยนะครับ เพราะมันจะล้มใส่บ้านพังทั้งหลังเลย พอแล้วนะครับ โอ้ อย่าลงมาแล้วเดี๋ยวมันแตกใหม่นะครับ ต้นใหญ่มาก สมควรแก่เวลา <laughs> ยืดเยื้อมาพอสมควรนะครับ หวังว่าพี่น้องคงได้ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป หลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่งแล้ว ผมก็จะให้ดูลายเนื้อไม้ที่ผมตัดแต่งกิ่ง สุดท้ายก็ขอพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ด้วยความสนุกสนาน <laughs> ด้วยความร่มรื่นใจด้วยความมีความสุขนะครับ ในการถือกรรไกรแล้วเล็มแป๊บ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 นี่บางคนชอบมาก ผมคนหนึ่งชอบตัดแก๊บแก๊บแก๊บใบไหนแห้งๆเหี่ยวๆก็ตัดแก๊บแก๊บ มันเพลินนะมันมีความสุขนะครับ มีคำถามก็ เม้นข้างล่างนะครับ ถ้าไม่เม้นก็โทรเลขมา <laughs> ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ
ฝนลาฟ้าสั่งเหมันก็พลันมาเยือนสัญญาณตอกย้ำคำเตือนลมหนาวจะเข้ามาแทน เสียงนกกาเวา ร้องเบาแผ่วลอยตามลมฟังแล้วให้ทุกข์ระทมเหมือนคมมีดกรีดหัวใจ